ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับช่วง Open Box นะครับที่จะมาเปิดอุปกรณ์เด็ดๆนะครับกับก๊อฟ IT Man นะครับวันนี้มีอะไรมาโชว์พี่ครับ
วันนี้นะครับผมจะมีแท็บเล็ต
แท็บเล็ต
ที่เพิ่งประกาศตัววางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Acer
โอ้โห
ชื่อว่า Acer Iconia Talk S อยากเห็นแล้วใช่ไหมครับปก
ตัวนี้อยากเห็นแล้วครับ อ๋อ โอ้ย มันไว้ในท้องพี่ทำไมเนี่ย
นี่ไงครับโผล่มาแล้ว
โอ้โหมีน้ำลายติดมาเลย
ผมรู้ว่าพี่ไปซุกมาเมื่อกี้เห็นไปกินอยู่
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
นี่แหละครับ Acer Iconia Talk S นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคของเขากันหน่อยดีกว่าครับว่าสเปคเขาเป็นยังไงบ้าง
เหรอ
เป็นไงครับขนาดหน้าจอ 7 นิ้วครับบก.
เออนะครับแต่
ใหญ่สะใจไหม
ใจสะใจแต่สงสัยมันต้องเป็นแฟบบ่งแฟบเป็ดอะไรไม่เป็นแท็บเล็ตสมาร์ท
ท่านผู้ชมคงสนใจว่าทำไมเขาเรียกว่าแท็บเล็ตอันดับแรกทำไมเขาไม่เรียกแท็บเล็ตใช่ไหมครับ
โฟน เออใช่ ครับ
ถ้าโทรได้เขาจะเรียกว่าแท็บเล็ต
แท็บเล็ต
นะครับแต่ก็บางคนสงสัยว่าทำไมไม่เรียกสมาร์ทโฟน
ใช่ก็มันโทรได้นี่นะฮะ
เนื่องจากขนาดหน้าจอเกิน 5.1 เนี่ยถึง 7 นิ้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าแท็บเล็ต
อ๋อ อ๋อเหรอ
เรามาเปิดจุดเด่นของตัวนี้เลยดีกว่านะครับจุดเด่นของตัวนี้คือดีไซน์ครับ
ดีมาก
ซึ่งเขาเรียกว่าเทคโนโลยีดีไซน์ของ Acer เฉพาะเลยก็คือ
ครับ
Zero Air Gap ตัวนี้ก็คือในส่วนของการออกแบบจอเนี่ยให้ติดกับตัว body ตัวเครื่องแนบๆไปเลยทำให้ลดแรงเขาเรียกเงาสะท้อน
แนบแน่นไปเลย เงาสะท้อน
ป้องกันรอยโอ้โหออกแบบมาจริงๆก็ออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบท่องอินเทอร์เน็ตแล้วก็อ่านหนังสือ
โอ้โห ครับผม
นะครับและจุดเด่นอีกอย่างนะครับของตัวนี้ก็คือ
ครับ
Acer UI หรือฟังก์ชันที่เรียก Acer Force UI นะครับเวลาใช้งานเนี่ยง่ายมากสำหรับเวลาคนที่มีนัดหมายมีการทำธุรกิจนะครับเพียงแค่กดตรงนี้ค้างไว้
ฮะ ครับ
นะครับ มันจะมีปฏิทินให้
ฮะ
เวลาพี่บก.เนี่ย
ครับ
ดู schedule agenda หรือจะส่ง
ครับ
track location สถานที่ของตัวเองไปให้
ไปได้เลย
ใช่ครับนะครับสถานที่หรือเครื่องคิดเลข
อ๋อ ก็มี
short note
โอ้โห
คือขณะเปิดอย่างสมมติเราเปิด Facebook ไปด้วย
ครับผม
ลูกค้าโทรมา
ครับ
จด record เอ๊ะนะครับหรือเอ๊ะตัว location ไปดูของเขาค้นหาก็ได้
ครับผม
นะครับแต่ที่สำคัญจุดเด่นอันนึงที่มาเปิดกล่องก็คือความอึดของแบตเตอรี่ความอึดของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอยู่ได้ถึง 8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมงเลยเหรอ
ในการเล่นมัลติมีเดียต่อเนื่องได้สบายๆนะครับเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับความจุถึง
ครับ
3,780 แอมป์
ครับผม
อีกอันนึงก็คือ Multi SIM ครับเป็น
Multi SIM
Dual SIM
โอ้โห
นะครับที่รองรับทั้ง 4G LTE นะครับแล้วก็รับ support 2G หากท่านผู้ชมนะครับต้องการเอาไปใช้งานด้านโทรศัพท์ก็เหมาะอินเทอร์เน็ตก็ใช้ได้
ครับ ใช้ได้
นะครับเรียกว่าออกแบบมาให้เหมาะกับคนทำงานหรือเชิงธุรกิจได้แน่นอนนะครับ
แจ๋วมากเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับก๊อฟที่วันนี้มาให้พี่ใช้ฟรีๆ
เขาให้มาตัวทดสอบนะครับทดสอบ
อ๋อถ้าเกิดว่าอยากจะรู้ว่าไปซื้อที่ไหนอะไรยังไง
ก็ไปที่เว็บไซต์ของ Acer นะครับ
ครับผม
.co.th นะครับ
ครับผม
เขามีรายละเอียดทั้งหมดเลย
เข้าไปนะครับที่เว็บไซต์ของ
ครับ
Acer แล้วกันนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับอุปกรณ์ดีๆเด็ดๆนะครับที่มานำเสนอกันกับ กอล์ฟ IT Man และนี่คือทั้งหมดของรายการ At Inbox นะครับที่เรียกได้ว่าครบถ้วนเรื่องข่าวสารไอทีแอปพลิเคชันเด็ดๆอุปกรณ์โดนๆนะครับหากท่านใดมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมดูที่นี่เลยครับแฟนเพจของเรา
นะครับอย่าลืมติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดิมครับ 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับที่ทางช่อง MCOT Family ช่อง 14 นะครับวันนี้พวกเรา2คนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ